คุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทย ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาควันนี้มีอะไรบ้าง ติดตามครับ
Okay. Yeah.
มหาสงกรานต์ปีใหม่ไทย แวะสรงน้ำพระที่วัดไผ่ล้อม ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมกราบสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อพูนที่ยังคงสภาพเดิมไม่เน่าไม่เปื่อย บรรจุอยู่ในโลงแก้ว ผ่านจังหวัดนครปฐมนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาณหน้าทอง เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตกับหลวงพี่น้ำฝนกันนะครับ สงกรานต์นี้หลังจากแสดงมุทิตาจิตสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย ที่ค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลย กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พันเอก สุริวัฒน์อัครพรเดชาพงศ์ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด จัดแข่งขันมวยทะเล มวยที่มีกติกาง่ายที่สุด ใครตกน้ำแพ้ครับ สร้างความสนุกสนานรอยยิ้มละลายพฤติกรรม สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่คณะครับผม
Okay. Yeah.
แม่ฮ่องสอน เมืองเล็กๆที่รายล้อมด้วยภูเขาน้อยใหญ่ เป็นเมืองที่งดงามโดยวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ที่หลากหลาย วัฒนธรรม ประเพณี แวดล้อมด้วยธรรมชาติ จึงทำให้แต่ละอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม ขึ้นชื่ออีกหลายแห่งด้วยกันเช่น วัดพระธาตุดอยกองมู ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมือง วัดจองคำจองกลาง ตั้งอยู่กลางเมืองแม่ฮ่องสอน มีความงดงามทางศิลปะเป็นอย่างมาก วัดพระธาตุแม่เย็น ตั้งอยู่ที่บ้านแม่เย็น ตำบลแม่ฮี อำเภอปาย วัดต่อแพ มีความเป็นมาเก่าแก่ ศาลาการเปลี่ยน เป็นอาคารสถาปัตยกรรมพม่า ผสมไทยใหญ่ที่สวยงามที่สุดในอำเภอขุนยวม อำเภอแม่เสรียงขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเมืองแห่งพระธาตุสี่จอมประกอบด้วย วัดพระธาตุจอมมอน วัดพระธาตุจอมแจ้ง วัดพระธาตุจอมทอง และวัดพระธาตุจอมกิติ จุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหล มีจุดชมวิวที่งดงามอีกหนึ่งแห่งของอำเภอปาย กองแลน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีลักษณะภูมิประเทศที่คล้ายกับแกรนด์แคนยอน ถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้า มีร่องรอยประวัติศาสตร์โบราณของมนุษย์ยุคหิน คาดว่าถ้ำนี้น่าจะมีอายุราว สองพัน ปีมาแล้ว บ้านรักไทยตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ชมสายหมอกลอยเหนืออ่างเก็บน้ำในยามเช้า ล่องเรือผ่านสายหมอก ชมวิวหมู่บ้าน สัมผัสอากาศหนาวเย็น ปางอุ๋ง ฉายาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ดินแดนสุดโรแมนติกที่สวยงาม บรรยากาศที่หนาวและเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน ทุ่งบัวตอง ดอยแม่อูคอ เมื่อดอกบัวตองบานพร้อมๆกันในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม จะเหลืองอร่ามปกคลุมทั่วทั้งภูเขา มีความสวยงามมาก กลอเซโล ทะเลหมอกสองแผ่นดิน อยู่ในพื้นที่อำเภอสบเมย ทะเลหมอกที่นี่สวยงามอลังการเป็นอย่างมาก แม่น้ำสารวินสายน้ำแห่งชีวิต เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมา สิ่งสำคัญผู้คนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังคงดำรงชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ถือเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมถึงวัฒนธรรม ประเพณีที่งดงามยังคงได้รับการอนุรักษ์และสืบสานให้คงอยู่ เช่น งานประเพณีปอยสางลอง หรือบวชลูกแก้ว
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่อยู่ตะวันตกสุดของประเทศไทยนะครับ มีภูมิประเทศเป็นป่าเขา ประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์มากมาย มีประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์เฉพาะ คนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นมีน้ำใจไมตรีนะครับ รักในพระพุทธศาสนานะครับ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิต รู้จักพอเพียงนะครับ และยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยี่ยมเยียน ก็เชิญมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และขอให้มาเที่ยวอย่างมีความสุขครับ
พบกันในงานสีสันท่องเที่ยวธรรมชาติและวัฒนธรรม แสงสุดท้ายแม่ฮ่องสอน
Okay. Okay. Yeah.
ที่อาคารศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการขนส่งทางถนน นายจิรุตม์ วิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก พร้อมด้วยนายบวรศิลป์ ตันทุวนิช กรรมการบริษัท เอส เอ ซี แอล จำกัด ร่วมลงนามในสัญญาร่วมลงทุน พี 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 โครงการศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนมครับ โดยกรมการขนส่งทางบกเป็นผู้จัดหาเวนคืนที่ดินพร้อมปรับปรุงพื้นที่ส่วนบริษัท เอส เอ ซี แอล จำกัดนะครับ จะเข้าร่วมลงทุนค่าก่อสร้างอาคารรวมถึงเครื่องมืออุปกรณ์ในสถานีขนส่งสินค้าด้วยทุนรวมประมาณ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทครับ อีกทั้งยังต้องรับผิดชอบในส่วนของการดำเนินงานและบำรุงรักษาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีครับ
แล้วก็เอกชนก็ต้องจ่ายค่า Fixed Cost คือสัมปทานคืนให้กับรัฐเป็นรายปีนะครับ รวมแล้วประมาณ สองร้อยแปดสิบกว่าล้านหรือ สามร้อย ล้านนะครับ แล้วก็รวมทั้งถ้าหากบริหารต่อไปมีกำไรก็ต้องแบ่งกำไรให้กับภาครัฐ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่ทางทางเอกชนได้รับนะครับ
รองรับระบบโลจิสติกส์ขนส่งสินค้าทางถนนสาย อาร์ หนึ่งสอง เชื่อมระหว่างไทยกับสปป.ลาว เวียดนาม และจีนทางตอนใต้ครับ
คือสินค้าของไทยสามารถรวบรวมกันมาเข้ารถใหญ่ที่นี่แล้วก็ส่งไปทางลาวหรือจะส่งไปทางจีนก็ได้ครับหรือของจากจีนที่เป็นอีคอมเมิร์ซเข้ามามาลงที่นครพนมแล้วก็สามารถกระจายไม่ต้องส่งเข้ามาถึงกรุงเทพนะครับอาจจะขึ้นเชียงใหม่ภาคเหนือได้เลยหรือว่าภาคอีสานได้เลยครับผม
จะเริ่มก่อสร้างในปลายปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ครับ พร้อมเปิดให้บริการต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กรมการจัดหางานดัน สามม ให้นักเรียนนักศึกษามีโอกาสเรียนต่อระหว่างที่ทำงานไปด้วยครับ นางสาววรภาหารวยน้องกระแตคนนี้นะครับ บอกว่าได้ร่วมโครงการ สามม ตั้งแต่เรียนจบชั้นม สาม แล้วครับ
แล้วก็ได้รู้จักกับโครงการผ่านกรมจัดหางาน แล้วก็บริษัทไมเนอร์ค่ะ ที่ได้ทำโครงการร่วมกันจากมสามค่ะ เข้าร่วมโครงการก็มาต่อในระดับปวสค่ะ แล้วก็ได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ แล้วก็มีเงินด้วยค่ะ กับโครงการสามมนี้
มีโอกาสได้เรียนต่อควบคู่กับการทำงานในสถานประกอบการได้รับค่าจ้างรายเดือนและสวัสดิการอื่นๆครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าเรียนระดับปวสค่ะ ก็คือฝึกสองปีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสนใจที่อยากจะร่วมโครงการเขาต่อก็คือเราก็สามารถทำงานต่อได้เลยเขาก็คือให้เราบรรจุในสถานประกอบการได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถพัฒนาหรือว่าโปรโมทในตำแหน่งต่อๆไปได้ค่ะ ที่สูงกว่า
น่าดีจังเลยนะครับ เรียนจบยังมีโอกาสได้ปรับอัตราค่าจ้าง หรือก็เลื่อนตำแหน่งอีกด้วยครับ ช่วงถามแรงตอบแรง อยากรู้สิ น้องกระแตอายุ ยี่สิบห้า ปี ทำงานตำแหน่งอะไรครับ
ภายในอีกประมาณหนึ่งปีค่ะ จะเป็น area code ค่ะ ก็คือเป็น area เขตค่ะ ดูแลระดับเขตค่ะ ตอนนี้เป็นผู้จัดการร้านแล้ว ก็อยากฝากถึงน้องๆค่ะ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็คือดีมากๆเลยสำหรับเด็กที่ไม่มีทุนการศึกษาค่ะ ที่อยากจะส่งเสียตัวเองเรียน แล้วก็อยากเรียนจบในระดับสูงๆ มีงานทำมีรายได้ระหว่างเรียนค่ะ ไม่เป็นหนี้ด้วย
สามม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ยกระดับคุณภาพชีวิต เพิ่มศักยภาพให้เป็นแรงงานสมรรถนะสูงนะครับ เจ้านาย ปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวัน และ ยูทูบ ป๋าแหง็มรับเจ้านาย ปูนปูน